ข่าวสั้นกันเนอร์สตีลประจำวันที่ 1 มกราคม 2568 ครับ เริ่มต้นกันมากับการพรีวิวเกมฟุตบอล premierleague อังกฤษ คู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกันกับสโมสรอาร์เซนอลครับ คู่นี้เป็นเกมสุดท้ายของสัปดาห์ที่ 19 ครับ แล้วก็เป็นคู่ประเดิมศักราชใหม่กันอีกด้วยครับ จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ครับ เตะกันในค่ำคืนของวันพุธที่ 1 มกราคม 2568 เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนั่นเองครับ หากดูจากตารางคะแนนตอนนี้นะครับ เจ้าบ้านทีมเบรนท์ฟอร์ดนั้นรั้งอยู่ที่อันดับ 11 ครับ แข่งไปด้วยกันทั้งหมด 18 เกมมีอยู่ที่ 26 คะแนนครับ ส่วนอาร์เซนอลนั้นรั้งอันดับ 3 ครับ แข่ง 18 นัดมีอยู่ที่ 36 คะแนน กับฟอร์ม 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 สโมสรในทุกรายการนั้น ต้องบอกว่าเจ้าบ้านนั้นผลงานไม่ดีเลยครับ เพราะว่าชนะเพียงแค่ 1 เกมครับ แล้วก็แพ้ถึง 3 เกม และเสมออีก 1 นัดครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยชนะได้ถึง 4 เกม และเสมอกัน 1 เกมนั่นเองครับและการเจอกันเมื่อฤดูกาลก่อนที่นี่นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็แพ้กับอาร์เซนอลด้วยสกอร์0-1 และเมื่อเล่นที่เอมิเรตครับปืนใหญ่ก็ชนะด้วยสกอร์2-1 นั่นเองกับความพร้อมทั้งสองสโมสรครับทั้งสองทีมก็มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บกันเป็นอย่างมากกันเลยครับเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ก็ยังคงจะไม่มีโจชัวดาซิวาคริสโตเฟอร์อาเยอร์ริโกเฮนรี่มาทิอัสเยเซนไอรอนฮิกกี้กุสตาโวนูเนสเซฟวันเดนเบิร์กอิกอร์ ติอาโก มาร์คเฟรเคน และอีธานพินอก ซึ่งดูจากรายชื่อก็เป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บถึงเกือบ10 คนกันเลยนะครับ ฝั่งอาร์เซนอลก็ใช่ย่อยนะครับ เพราะว่าจะขาดทั้งเบนจามินไวท์ ทาเคโรโทมิยาสึ ราฮิมสเตอร์ริง และบูคาโยซาก้านะครับโดยเฉพาะรายหลังที่มีรายงานออกมาว่าจะต้องพักยาวจนถึง 3-4 เดือนกันเลยครับ ดังนั้นรายชื่อ11ตัวจริงของทั้งสองสโมสรครับ ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนั้นคาดว่าจะมีฮาคอน วอร์ดิมาสันเป็นผู้รักษาประตูครับแมตต์โรเออร์สเลฟครับเป็นกองหลังคู่กันกับคิมจีซู นาธานคอลลิน และคินลูอิสพอตเตอร์ครับส่วนกองกลางก็จะมีวิกตอร์ยาเนล คริสเตียนนอร์การ์ด มิเคลดัมสการ์ดและ 3 กองหน้าก็จะเป็นไบรอัน เอมโบโม โยฮันวิซ่า เควินเชตในระบบของ 4-3-3 ครับส่วนปืนใหญ่ก็คาดว่าจะเป็น 4-3-3 เช่นกันครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดรายากองหลังจะเป็นจูรินทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมาร์กเยส มาลุอิส สเกลลี่ที่กำลังฟอร์มดีนะครับ มาตินโอเดการ์ดอยู่ด้านกลางคู่กันกับเดเคนไรส์และร่วมกันกับคายฮาเวสส่วนสามประสานในรุกก็จะมีทั้งเลออนโดทรอซา กาเบรียลเชียซุส กาเบรียลมาติเนลี่ครับความน่าจะเป็นของทั้งสองสโมสรครับถึงแม้ในภาพรวมนั้นอาร์เซนอลจะยังคงดูดีกว่าเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านกันเป็นอย่างมากนะครับแต่ถ้าหากว่าดูเรื่องของแนวทางการเล่นต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาร์เซนอลเจอเบรนท์ฟอร์ดทีไรก็เป็นงานหินกันตลอดเลยครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่เน้นเรื่องของการเล่นบอล direct เรื่องของการตั้งรับที่ดีแล้วก็รวมไปถึงกับเรื่องของการเล่นลูก set piece นั่นเองครับอาร์เซนอลมักจะแพ้ทางกับทีมที่เน้นการรับลึกแล้วก็เรื่องของลูกโต้กลับอีกด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าปัญหาของเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้ก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะทำให้ขุมกำลังสำรองไม่สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนลงมา ช่วยทีมได้มากอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอาร์เซนอลเองก็เลยดูดีมีความพร้อมมากกว่าและด้วยการที่ตอนนี้ลิเวอร์พูลนำห่างพวกเขาไปถึง9คะแนนเต็มครับก็เชื่อว่าปืนใหญ่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องชนะให้ได้แล้วก็จะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้พวกเขานั้นบุกมาคว้า3คะแนนที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดได้แต่รับรองว่าจะเป็นเกมที่ไม่ง่ายอย่างแน่นอนนะครับว่าดูจากเกมที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลเฉือนทีมอิปสวิชได้แค่1-0 ปัญหาหลักก็คือการขาดหายไปของบูคาโยซากานั่นเองดังนั้นเกมนี้คงเป็นเกมที่ไม่ขาดเท่าไหร่และคงจะเป็นเกมที่ลุ้นกันจนถึง90นาทีกันอีกด้วยครับ